การขับเคลื่อนการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชานุญาต ให้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง เข้าร่วมโครงการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี เป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสทรงพระชนมายุครบห้ารอบ หกสิบ พรรษา สนองพระราชปณิธาน และแนวทางพระราชดำริในการส่งเสริมการศึกษา พัฒนารูปแบบห้องสมุดประชาชน ให้มีคุณภาพ พร้อมให้บริการประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ในทุกพื้นที่ใช้ที่ดินราชพัสดุ บ้านบางริ้น หมู่ที่ สาม ตำบลบางริ้น บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ในสมัยนายสุริยันกาญจนศิลป์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง และภายใต้การบริหารงานของนางคนึงนิตเกตแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดระนองในขณะนั้น ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณจัดสร้างห้องสมุดจากสำนักงานจังหวัดระนอง เป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วน วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานกศน.ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้า ให้ผู้บริหารสำนักงานกศน.เข้าเฝ้า ถวายแผ่นศิลาฤกษ์ เพื่อทรงเจิมและทรงพระสุหร่าย ก่อนที่จะนำไปประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ เพื่อเป็นสิริมงคล ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดระนอง และในวันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ โดยมีนายจตุพจน์ ปิยัมปุตระ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในพิธี ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดระนอง หมู่ที่ สาม ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดระนอง เปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อให้บริการกับนักเรียนนักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไปทุกกลุ่มเป้าหมาย ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกห้องสมุดจำนวน แปดร้อยสามสิบห้า คน เป็นชาย สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน หญิง สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง ได้ให้บริการยืมคืนหนังสือ มีมุมให้บริการเช่น มุมเด็ก มุมอินเทอร์เน็ต มุมนั่งอ่านหนังสือ และได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ภายในห้องสมุด ทั้งนี้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง ได้ให้บริการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายใต้มาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การขับเคลื่อนการดำเนินงาน ปรับปรุงซ่อมแซมทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง สำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ดำเนินการขับเคลื่อนการปรับปรุงซ่อมแซม ทั้งภายในและภายนอก อาคารห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง เพื่อเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง อย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การติดตั้งป้ายรายนามสมทบทุน สร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง จำนวนเงินที่บริจาค รายละ สองหมื่น บาท ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เข็ม การร่างหนังสือที่ระลึก พิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง การจัดมุมให้บริการ โซนชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย หนึ่ง มุมเคาน์เตอร์ให้บริการยืมคืนหนังสือ สอง มุมอ่านหนังสือ สาม มุมให้บริการอินเทอร์เน็ต ไอ ซี ที Corner สี่ มุมห้องเด็กและเยาวชน โซนชั้นสอง ประกอบด้วย หนึ่ง โซนห้องนิทรรศการและห้องแร่นอง ซึ่งในส่วนของห้องแร่นอง ได้มีการจัดมุมวิถีชีวิตวัฒนธรรม ของแต่ละอำเภอในจังหวัดระนองดังนี้ ห้องแร่นองอำเภอกระบุรี ห้องแร่นองอำเภอละอุ่น ห้องแร่นองอำเภอเมืองระนอง ห้องแร่นองอำเภอกะเปอร์ ห้องแร่นองอำเภอสุขสำราญ สอง โซนห้องโสตทัศนศึกษา สาม โซนห้องทรงงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การปรับภูมิทัศน์ภายนอกอาคาร ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง สำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูอุปนันทโสพล เจ้าอาวาสวัดอุปนันทาราม วัดด่าน ดำเนินการทาสีใหม่ บริเวณรอบนอกอาคาร และกำแพงภายนอกอาคารห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง แล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินงานการปรับภูมิทัศน์ด้านหลังอาคารให้เป็นสวนพฤกษศาสตร์ สำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ได้ดำเนินการจ้างเหมาบริษัททาเลนต์ในการจัดสวนพฤกษศาสตร์ด้านหลังอาคารห้องสมุด ทั้งนี้ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้มีการเททราย ลงดินเพื่อปรับพื้นที่ และจากนั้นได้มีการปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้พื้นเมืองของจังหวัดระนอง รายงานยอดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานขับเคลื่อนห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง ยอดเงินบริจาคณปัจจุบันได้จำนวนรวม เจ็ดสิบห้า ราย รายละ สองหมื่น บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทถ้วน การศึกษาพัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม